อ่ะ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเซลล์แตงโมอีกแล้วนะครับจาก Toyota Korat หนึ่งเก้าแปด สาขาบายพาสนะครับเนาะวันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับลูกค้า โมจะพามาดูรถนะครับก็คือ Toyota Yaris Cross นะครับขึ้นซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Toyota เลยนะครับลูกค้าครับ วันนี้พิเศษมากๆเรามาดูทั้งครบทั้งหมดเลยนะครับสามรุ่นย่อยนะครับลูกค้าตั้งแต่รุ่นเอ่อเริ่มต้นนะครับรุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปนะครับเนาะลูกค้าอ่ะ ถ้างั้นยังไงเดี๋ยวโมพาไปดูรุ่นเริ่มต้นก่อนไหมครับลูกค้าเริ่มต้นอยู่ทางนี้เลยอ่ะ ก็เริ่มต้นนะครับราคารถ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นก็คือคุ้มมากๆลูกค้าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีไฮบริดนะครับลูกค้าครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหก โลลิตรนะครับลูกค้า ดูแลรักษาต่างๆทุกอย่างบำรุงง่ายมากรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีนะครับประกัน ตัวเครื่องยนต์นะครับก็คือ ห้าปีนะครับตัวนี้ก็คือคุ้มมากๆลูกค้าเพราะว่าของ Toyota ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของไฮบริดนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างต่างๆทุกอย่างอันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Toyota เลยแล้วก็บอดี้ของเขา ถามว่าเทียบกับคู่แข่งแล้วนะครับก็คือทุกอย่างครบหมดทุกอย่างนะครับเนาะบอดี้ใหญ่นั่งกว้างสบายทุกอย่างมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูคันแรกเริ่มต้นก่อนเลยนะครับภายหน้าอ่าภายนอกนะครับด้านหน้านะครับเนาะ ไฟหน้านะครับก็เริ่มต้นแล้วนะครับเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี bi-beam นะครับไฟสูงไฟต่ำแต่คันนี้ไม่มี daylight เนาะรุ่นเริ่มต้นไม่มี daylight นะครับลูกค้าครับโอเค ถัดมานะครับในส่วนตัวล้อแม็กอ่ะเดี๋ยวโมพาดูล้อแม็กก่อนล้อแม็กก็จะเป็นขนาดสิบเจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่าลายจะเป็นลายสีเอ่อเงินธรรมดาปกตินะครับไม่ได้เป็น two-tone เนาะตัดดำแต่เป็นขอบสิบเจ็ด นิ้วนะครับอันนี้ก็ เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วครับลูกค้า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าครับอ่ะถัดมาด้านในนะครับ โอเค ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังให้แล้วนะครับสีเดียวนะครับจะเป็นสีดำนะครับลูกค้าครับ ภายในเป็นสีดำนะครับเนาะตรงนี้ก็คือครบหมดละ อ่ะเป็นภายในไม่มีซันรูฟเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่พิเศษอย่างหนึ่งครับลูกค้าครับอ่ะรุ่นนี้นะครับเนาะหน้าจอเครื่องเสียงนะครับขนาดเก้านิ้วเออขนาดสิบนิ้วนะครับมีให้ครบแล้ว Android Auto Apple CarPlay นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับรุ่นเริ่มต้นเบรกโฮมีให้ Air Auto มีให้นะครับครบหมดทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังอ่ะด้านหลังเนี่ยพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นเริ่มต้น แอร์ตอนหลังมีให้แล้วนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแอร์ตอนหลัง ยู เอส บี ชาร์จสองช่องมีให้ครบแล้วนะครับพับเบาะหกสิบ สี่สิบ แบบแบนราบนะครับฝาท้ายเป็นธรรมดายังไม่ไฟฟ้าเนาะแต่อ๋อแล้วก็ดูไฟท้ายก่อนไฟท้ายนะครับเป็น guide lighting นะครับเป็นตัวไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี หมดทุกรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับเนาะกล้องถอยหลังมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับลูกค้ามีให้แล้วอ่ะ ด้านในนะครับพับเบาะเป็นแบบแบนราบนะครับตรงนี้ก็คือมีให้ครบหมดเหมือนกันนะครับรุ่นเริ่มต้นคุ้มมากๆลูกค้าครับนี่ได้ครบหมดเลย คือถ้าซื้อคันนี้น่ะครบมากคือถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนอยากเปลี่ยนล้อก็คือเปลี่ยนล้อแม็กเองได้เลย ก็คือภายนอกมองแทบไม่ออกแล้วจะเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับ ลูกค้าได้ครบหมดเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวโมพามาดูภายในก่อน ภายในฝั่งคนขับก่อนอ๋อแล้วก็กุญแจนะครับจะเป็นแบบ keyless นะครับทั้งสองฝั่งเป็น Smart Entry นะครับลูกค้าครับแค่กดปลดล็อกเปิดรถนะครับได้เลยนะครับเป็น push start แล้วแล้วภายในตัวนี้กระจกพับไฟฟ้าออโต้นะครับมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมี อี วี Mode นะครับมี วี เอส ซี นะครับปรับระดับไฟได้นะครับเปิดปิดไฟออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาตรวัดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นถึงรุ่นท็อปมาตรวัดตรงกลางเหมือนกันนะครับหน้าจอเหมือนกันพวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนกันเบาะเป็นธรรมดาอยู่และแอร์แบ็กทั้งหมดตัวนี้นะครับมีแอร์แบ็กทั้งหมดอยู่ที่หกใบนะครับลูกค้าเอ่อมีหกใบนะครับเนาะแล้วก็แอร์ออโต้ทุกอย่างครบหมดเลยอ่ะคันนี้เจ็ดแปดเก้าทีนี้ถามว่าคุ้มแล้วไหมคุ้มเหมือนกันทีนี้เดี๋ยวโมพาไปดูอีกคันหนึ่งอันนี้เครื่องไฮบริดนะครับเนาะอ่ะพอมารุ่นนี้นะครับลูกค้าราคารถนะครับเอ่อรุ่นนี้เนี่ยราคารถ แปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับรุ่นกลางเท่านั้นเองนะครับก็คือรุ่นกลางลูกค้าลองมองดูนะครับรุ่นกลางนะครับครบหมดทุกอย่างเลยเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งคือล้อแม็กจะได้เป็น สิบเจ็ด นิ้วแต่เป็นปัดลายแล้วนะครับคือปัด two-tone เนาะไฟหน้านะครับอ่าทีนี้พิเศษอย่างหนึ่งคันนี้มี daylight แล้วนะครับถ้ารุ่นเริ่มเอ่อรุ่นกลางรุ่นท็อปจะมี daylight ให้นะครับพรีเมียมกับพรีเมียม luxury นะครับเนาะอ่ะตัวนี้มี daylight ให้แล้วไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนกันนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี เซ็นเซอร์หน้าหลังสองจุดมีให้ครบหมดนะครับลูกค้าครับอันนี้มี Toyota Safety Sense แล้วนะครับมีเรดาร์เตือนการชนป้องกันออกนอกเลนดึงกลับในเลนนะครับมีให้ครบหมดแล้วนะครับเปิดไฟสูงออโต้ไฟต่ำออโต้เอ่อเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับแล้วก็เอ่อเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็เตือนรถออกจากข้างหน้าแล้วก็มีเรดาร์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอ่อเรดาร์ cruise control แบบ all speed ก็คือหยุดถึงความเร็วศูนย์นะครับอันนี้คือมีให้แล้วนะครับลูกค้าครับอ่ะถัดมานะครับด้านข้างรุ่นนี้จะเป็นพิเศษคือมี blind spot แล้วเรียบร้อยนะครับ blind spot ครบหมดแล้วอ่ะทีนี้ถ้ารุ่นนี้ภายในก็จะมีให้เลือกสองแบบจะมีเป็นสีดำล้วนกับดำเทานะครับก็คือเดี๋ยวโมพาไปดูกันรุ่นท็อปรุ่นนี้มีพามาพร้อมกับกล้องหน้ารถอย่างเดียวนะครับลูกค้าครับอ่ะมี Toyota Safety Sense นะครับแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งตรงนี้อ่ะรุ่นเริ่มต้นโมลืมบอกไปเมื่อกี้นี้มีไฟที่กระจกมองข้างเอ้ยกระจกสองหน้านะครับทั้งสองฝั่งมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับลูกค้าครับโอเครุ่นนี้ก็จะมีอ่ะทุกอย่างครบหมดเลยนะครับเนาะ ambient light ต่างๆทุกอย่างก็มีแล้วนะครับแล้วมีไฟทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะโอเคได้ล้อแม็กได้ครีบฉลามเหมือนกันหมดอ่ะแต่รุ่นนี้จะเพิ่มมาจากรุ่นเริ่มต้นจะเป็น rack หลังคาเนาะแล้วก็ฝาท้ายยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าจะมีพิเศษหนึ่งคือมีแผงกั้นให้รุ่นเริ่มต้นไม่มีแผงกั้นแต่รุ่นนี้จะมีแผงกั้นนะครับสัมภาระเนาะแล้วที่ลูกค้ามองจากมาด้านนอกมาก็คือมีให้ครบหมดอันนี้พับเก็บได้นะครับลูกค้าครับโอเคอ่ะส่วนตรงภายใน เดี๋ยวนี้ฝั่งคนขับ เดี๋ยวโมพาดูก่อน โอเค ฝั่งคนขับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ ป้องกันการหนีบให้อยู่แล้วเนาะพับกระจกทีนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับเนี่ยครับ มันจะมีตัวอ๋อเตือนการชนอ๋อรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะมีเตือนก่อนการชนให้นะครับเอ่อออโต้ high beam มีให้โอเค safety sense มีให้เหมือนกันนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังทุกอย่างเบาะอ่าพิเศษอย่างหนึ่งครับรุ่นพรีเมียมนะครับ รุ่นกลางเอ่อแปดแสนหกห้าหมื่นหกพันนะครับ มีเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ลูกค้าแปดทิศทางนะครับ อันนี้คือครบหมดแล้วนะครับ ลูกค้า มีหน้าจอมีแอร์ออโต้ให้ครบหมดเลยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า อ่ารุ่นนี้มี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าครับ แต่พิเศษอย่างหนึ่งรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปเลยอ่ะ premium luxury นะครับ พิเศษยังไงก็คือรุ่นท็อปรุ่นนี้ ราคารถแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าครับเนาะสีขาวมุกเพิ่ม หมื่น หลังคาดำเพิ่ม ห้าพัน นะครับ จบที่ราคารถคันนี้นะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้า เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่าครบมากถ้ารุ่น premium luxury นะครับ อ่ะได้ daylight ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ทุกอย่างครบหมดเซ็นเซอร์หน้า ล้อแม็กนะครับจะเปลี่ยนขยับมาขึ้นมาแล้วเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ ลูกค้า แปดสิบแปด นิ้วแล้วนะครับ ถัดมาตรงนี้ครับพิเศษอย่างหนึ่งคือจะมีกล้องรอบคันให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีกล้องรอบคัน มีไฟนะครับ ด้านข้างไว้ที่ลูกค้าเดินทางกลางคืนนะครับ ก็คือจะมีไฟใต้ตรงนี้นะครับส่องด้านข้างให้นะครับ ด้านข้างเวลากลางคืนเนาะไฟ welcome light นะครับตัวนี้มีให้ครบหมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับมีพิเศษอย่างหนึ่งครับที่โมบอกคือถ้าสีภายนอกเนาะมันจะมีสีภายนอกระบุอยู่เดี๋ยวโมอธิบายให้ทีนึงว่ามีสีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นดำผสมเทานะครับ สีดำกับเทาผสมกันนะครับเนาะโอเค อันเนี้ยครบมากแล้วก็รุ่น premium luxury นะครับรุ่นท็อปจะมีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังบันทึกบันทึกหน้าบันทึกหลังให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าครับคอนโซลนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย Apple CarPlay Auto กล้องถอยหลังกล้องรอบคัน รุ่นนี้จะมีให้ครบนะครับลูกค้าครับอ่ะแล้วก็เครื่องเสียงรุ่นนี้จะเป็นของ Pioneer นะครับจะมีเครื่องโอเคครับอ่ะอ๋อทีนี้เดี๋ยวโมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะคือถ้ารุ่นนี้นะครับก็คือตัวรถนะครับเบรกไฟเบรกดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับเนาะเบรกมือไฟฟ้าออเบรกโอบอกเบรกโต้ฮอ <laughs> เบรกโฮออโต้นะครับก็คือตรงนี้ครบหมดแล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าครับอ่ะอย่างหนึ่งตรงนี้มีกล้องหลังมาให้นะครับบันทึกหน้าบันทึกหลังมีให้ครบหมดแล้วนะครับเนาะแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งครับรุ่นนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับรุ่นเดียวนะครับที่เจ็ดอ่าแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ราคารถนะครับถูกมากนะครับลูกค้าแต่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับลูกค้ามีระบบเตะเปิดปิดได้ด้วยนะครับแต่พอดีกุญแจต้องอยู่ข้างหลังเนาะพอดีกุญแจโมซารถอยู่มันเลยเตะเปิดปิดไม่ได้อะแผงกั้นนะครับทุกอย่างมีให้ครบหมดซ่อมลมรั่วชั่วคราวเก็บของได้อีกนะครับลูกค้าครับฝาท้ายไฟฟ้ากดมาพร้อมระบบกดปิดล็อกด้วยนะครับลูกค้าครับกดคือรถคือดีมากๆนะครับออปชั่นมาเต็มแน่นเนียนแน่นเอียดเลยลูกค้าไฟเลี้ยวนะครับทุกอย่างครบหมดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวโมพาดูอีกอันหนึ่งของ premium luxury นะครับพิเศษอย่างไรรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าอ่าลูกค้าลองเปิดดูซันรูฟก่อนรุ่นนี้จะเป็น panoramic sunroof นะครับกระจกเปิดไม่ได้เนาะลูกค้าแต่จะเป็นม่านนะครับ ลูกค้าครับนี่ ก็จะเป็นม่านปิดอ๋อ ตัวนี้เป็นม่านปิดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับ ลูกค้าครับ อ่าถ้าเปิดนะครับ แค่คลิกเดียวนะครับ เนี่ยครับ เปิดซันรูฟได้เลยนะครับ เอ้ยเปิดเป็นม่านได้เลยนะครับ ลูกค้าเพื่อรับแสงรับบรรยากาศเนาะดูภายใน ถัดมารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านในแล้วนะครับ ลูกค้าอ่ะ ออปชันมาเต็มมากนะครับ ลูกค้าอ่าตัวนี้กระจกนะครับ แล้วทีนี้รุ่นนี้จะเพิ่มมาพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นเตือนลมยางนะครับ ตรงนี้มีให้ครบหมดแล้วนะครับฝาท้ายไฟฟ้ามีให้เปิดปิดไฟออโต้อ่ะตัวนี้จะเป็นเรดาร์เตือนการชนต่างๆทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างครบหมดเลย สีภายในเป็น two-tone นะครับ ลูกค้า มีไฟฟ้าเบรกทุกอย่างครบหมดนะครับ ลูกค้าครับ อ่ะโอเค ยังไงเดี๋ยว พอดีว่า คลิปนะครับ มันได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ ลูกค้าครับเนาะทีนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้านะครับ สนใจยังไงนะครับ สอบโอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวโมนะครับ ก็คือว่าวันนี้โมพาชมแค่นี้ก่อนเนาะลูกค้าเนาะยังไง ก็คือถ้าสมมติลูกค้าสนใจยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดสาขาบายพาสด้วยเซลล์แตงโมนะครับ พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ลูกค้าครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ต่างๆอ่ะทีนี้ไฟแนนซ์พิเศษหนึ่งครับ หนึ่งจุดห้า นะครับศูนย์เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทเนาะช่วงนี้นะครับลดดอกเบี้ย ห้าสิบสตางค์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวลด แคมเปญเขาเรียกว่า buy easy buy more เนาะซื้อซ้ำซื้อใหม่อะไรเงี้ยครับลดอีก ศูนย์จุดสอง นะครับแล้วก็จ่ายงวดแรกหนึ่งงวดนะครับลดอีก สิบ สตางค์ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่ ปีนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เท่านั้นเองนะครับลูกค้าครับยังไงโมก็ขอนะครับจบการรีวิวไปเท่านี้นะครับเบอร์โทรโมนะครับเนาะศูนย์ เก้า ห้า นะครับ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ นะครับลูกค้ายังไงสนใจทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับสอบถามโมได้เลยนะครับ ลูกค้าครับยังไงโมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ สามคันเลยไหม